ในหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พลังเงียบกำลังลุกขึ้นเพื่อปกป้องท้องฟ้าเหนือผืนแผ่นดินไทย ประเทศไทย ดินแดนแห่งพลังยุทธศาสตร์และอธิปไตย กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของพลังป้องกันประเทศ นี่คือ สายฟ้าเงียบ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยได้ลงทุนในเทคโนโลยีเพื่อสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในน่านฟ้าและน่านน้ำของตน แต่โลกแห่งการป้องกันประเทศกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และประเทศไทยจะไม่ยอมถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นี่คือขีปนาวุธ VLMICA ระบบอาวุธพื้นสู่อากาศที่ออกแบบโดยบริษัท เอ็ม บี ดี เอ ผู้ผลิตอาวุธป้องกันประเทศชั้นนำของยุโรป อาวุธที่ถือกำเนิดจากความแม่นยำ ความเร็วและความน่าเชื่อถือถูกสร้างขึ้นเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศก่อนที่มันจะปรากฏให้เห็นบนขอบฟ้า ชื่อ VLMICA ย่อมาจาก Vertical Launch Missile Interception at the Combat Area ภารกิจของมันคือป้องกันตรวจจับและทำลาย VLMICA มาพร้อมระบบติดตามเป้าหมายแบบ Radar Active และ Infrared Homing สามารถล็อกเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ทั้งเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์โดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธร่อน ด้วยระยะยิงไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตร และความเร็วสูงกว่าแมคสามมันสามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะกลางวัน กลางคืนหรือในทุกสภาพอากาศ นี่ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่มันคือผู้พิทักษ์อัจฉริยะ มันคิดมันตอบสนองแอร์และมันปกป้อง สำหรับประเทศไทย VLMICA ไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีใหม่แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งเอกราชและความก้าวหน้า เรือฟริเกตชั้นพระมหากษัตริย์ภูมิพลอดุลยเดชของกองทัพเรือไทยพร้อมปฏิบัติการด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่นี้ ทุกช่องปล่อยทุกสัญญาณเรดาร์และทุกการยิงสกัดคือเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของไทยในการปกป้องท้องฟ้าของตนเอง จากอ่าวไทยจรดทะเลอันดามัน VLMICA รับประกันการตอบสนองที่รวดเร็วและการป้องกันที่มั่นคง ด้วยระบบเช่นนี้ประเทศไทยได้ยกระดับสู่แถวหน้าของชาติที่พร้อมรับมือสงครามยุคใหม่ เพราะในโลกปัจจุบันความมั่นคงไม่ได้วัดจากจำนวนอาวุธ แต่วัดจากความพร้อม เบื้องหลัง VLMICA คือผลลัพธ์ของนวัตกรรมที่สั่งสมมาหลายสิบปี ด้วยระบบยิงแนวดิ่งที่สามารถยิงได้ทุกทิศทางในเสี้ยววินาที โดยไม่ต้องหมุนฐานยิง ประหยัดเวลาอันมีค่าซึ่งอาจหมายถึงความแตกต่างระหว่าง ความปลอดภัย และหายนะ ขนาดกระทัดรัดประสิทธิภาพสูงและยืดหยุ่นในการติดตั้ง VLMICA สามารถประจำการได้ทั้งบนเรือรบ ยานเกราะภาคพื้นดินหรือฐานป้องกันชายฝั่ง มันคือระบบอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อความหลากหลาย เหมาะสมกับสนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง การลงทุนของประเทศไทยในระบบ VLMICA ไม่ได้เป็นเพียงการป้องกันน่านฟ้า แต่มันคือการสร้างสันติภาพผ่านพลังแห่งความพร้อม เป็นข้อความที่ส่งถึงทั้งภูมิภาคและทั่วโลกว่า ประเทศไทยยืนหยัดมั่นคงและพร้อมเสมอ น่านฟ้าเหนือประเทศไทยไม่ใช่พื้นที่เปราะบางอีกต่อไป มันถูกปกป้องด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยยุทธศาสตร์และนำทางด้วยวิสัยทัศน์ เมื่อภัยคุกคามมาถึงโดยไม่ทันตั้งตัว เมื่อทุกวินาทีมีค่าต่อชะตากรรม สายฟ้าเงียบของไทย จะตอบสนอง VLMICA คือบทใหม่ของวิวัฒนาการด้านการป้องกันประเทศของไทย บทที่เขียนด้วยความแม่นยำความภาคภูมิใจและพลังแห่งความเชื่อมั่น นี่คืออนาคตของประเทศไทย นี่คือ สายฟ้าเงียบ ผู้พลิกโฉมการป้องกันภัยทางอากาศ เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น หากคุณภาคภูมิใจกับการก้าวสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีป้องกันประเทศไทย อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพราะอนาคตแห่งความมั่นคง เริ่มต้นจากความรู้